ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาถึงกันแล้วขออนุญาตให้ทุกคนแนะนำตัวนิดนึงนะคะ อย่างพวกงานที่เราประดิษฐ์อะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันได้ค่ะ เราสามารถที่จะมาอยู่ฝั่ง Facebook ได้ด้วย ขายของก็ได้ หรือเราจะเป็นครูสอนก็ได้ อย่างคุณพี่อะค่ะเขาเย็บกระเป๋าออกมาได้แบบน่ารักมากกระจุกกระจิกเนี่ยนะคะ ทุกที่เขาจะสอนลงใน YouTube ซึ่งคนไปดูใน YouTube ก็พยายามทำตามก็ก็แก๊กๆแต่ถ้าเกิดว่าเราย้ายตัวเองเนี่ยมาในฝั่งของ Facebook ปุ๊บ แล้วเรามีโอกาสที่จะเปิดคอร์สสอนจริงจัง คนเขาก็จะสร้างอาชีพจากเรื่องนี้ได้นะคะ คุณพี่เองก็จะมีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนแบบชิวๆเลยนะคะ ตัวนี้คือน่าสนใจมากแล้วเดี๋ยวจะเพิ่มเติมรายละเอียดให้ในคลาสนี้เลยค่ะ
คือทำงานประจำด้วยนะคะ แต่ว่าเราอะทำทำช่องเนี่ยเพราะว่าความฝันของลูก คือลูกบอกแม่หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์คืออะไร ไม่เคยได้ยินค่ะ แล้วเราตัวเราเองเนี่ยเป็นคนไม่ชอบดู YouTube มากๆ แล้วนาโอบอกว่าแม่ยูต้องดู YouTube ทุกวันต้องดูบ่อยๆ ดูบ่อยๆ คือแรกๆมันก็ฝืนนะคะ แต่ถ้าเราฝืนแล้วเราผ่านมันไปได้เนี่ย มันก็จะกลายเป็นความเคยชิน ตอนเนี้ยมันกลายเป็นความสุข คือแบบทุกลมหายใจเนี่ยแทบไม่อยากทำงานประจำเลยค่ะ เมื่อไหร่จะถึงกลางคืนอยากตัดคลิป อยากตัดคลิป บางทีคือช่วงนี้ไม่มีแม่บ้านค่ะ ทำงานประจำเสร็จบางทีซักผ้าตีหนึ่งตีสอง อย่างเมื่อคืนนะคะ เอ่อ ส่งข้อความหานาโอตอนตีสอง โนค่ะ หนูเพิ่งตื่นค่ะ หนูกำลังจะทำคลิป กำลังจะตัดคลิปค่ะ นอนตีห้า แล้วก็นอนครึ่งชั่วโมง แล้วก็วันนี้ก็มานี่เลย วันลงเช้าลงเย็นอะไรก็ได้ค่ะ แต่คือเราอย่าทิ้งแฟนคลับ แฟนคลับเขารอดูเราอยู่ ถ้าวันไหนเราไม่ลงเนี่ยเขาเมื่อไหร่จะลงคะหนูรอดูอยู่นะคะ คือกำลังใจมันมาจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ความสุขของเราคือ เวลาลูกอยู่หน้ากล้อง เวลาเราตัด คือเราเป็นคนตัดคลิปเองใช่ไหมคะ บางทีจะเห็นมุกหลุดๆของลูกอะค่ะ โอ้โห หัวใจคนเป็นแม่แบบพองโตอะ จากเดิมเนี่ยเคยเป็นคนบ้างานค่ะ ทำงานกับสี่ทุ่มห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม เดี๋ยวนี้ปล่อยลูกน้องทำไม่ทำแล้วค่ะ ก็คือเอาเวลาเนี่ยมาทำ YouTube แล้วก็เมื่อตอนประมาณกลางตุลาค่ะ ยอดซับ แปดพัน ตอนนี้ก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วค่ะ
ว้าว
และที่ไม่ธรรมดากว่านั้นนะคะ เธอมีคลิปหนึ่งล้านใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีคลิปหนึ่งล้านวิวนะคะ คุณป้านะคะ คุณป้าเรียกคุณป้าได้เลยนะคะ แต่มีคลิปหนึ่งล้านวิวถึงจะบอกว่าไม่ธรรมดา แล้วก็ไม่ได้เป็นคอมมาก่อน ไม่ได้เป็นอะไรมาก่อนเลย
ไม่เป็นไม่ ไม่ ไม่เป็น ไม่เป็นคอมเลยนะคะ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ยคลิปหนึ่งล้านวิวภายในเจ็ดวันเนี่ยทำยังไง ก็ถ่ายจากมือถือธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่พอดีว่าคลิปมันอาจจะปั้งมันอาจจะโดนใจ แล้วเราก็พยายามทำคลิปตามกระแสปนกับคลิป คลิปในแนวเราอะค่ะ พยายามทำปนปนปนกัน เพราะว่าถ้าเราทำตามกระแสเนี่ย มุมมองก็คือคิดว่าเราอยู่ได้ไม่นานเพราะว่าเราอึดอัด แต่ถ้าเราทำตามกระแสด้วยทำตามแนวเราด้วยเนี่ย มันก็จะไปได้
Facebook จะแสดงผลการกด love กดโกรธ กดหัวเราะกดฮาเนี่ยมากกว่าการกดไลค์อยู่แล้ว อันนี้คือเป็นเรื่องเอ่อศาสตร์ปกติเลยนะคะ ซึ่งแม่ค้าออนไลน์เขาจะรู้กันนะคะ บางคนอาจจะไม่เคยได้ ไม่ได้สนใจแล้วอะค่ะเรื่องเงิน เราก็งงเพราะหน้าเธองกมากไงเราก็เอ๊ะทำไมคนงกๆอย่างนี้ถึงพูดคำนี้ออกมา เธอค้นพบอะไรรู้ไหมคะ ค้นพบว่าการมาอยู่บน YouTube เนี่ย เป็นการที่ทำให้เธอเนี่ยได้เป็นครูบาอาจารย์ ได้เป็นคนที่ให้แรงบันดาลใจกับคนที่แบบเป็นโรคซึมเศร้า คนที่กำลังเจ็บปวดเรื่องนู้นเรื่องนี้ เพราะมาเจอความบันเทิงที่เธอมอบให้ ซึ่งเธอคิดว่าความบ้าของฉันเนี่ยมันช่วยชีวิตคนได้เหรอ กลายเป็นว่าพลิกผันตัวเองแบบสุดสุดโต่งมากนะคะว่ามันไม่ใช่ละ ไม่ใช่หัวข้อเงินละ ฉันมีความสุขมาก ซึ่งหน้าไม่ให้เลยนะ คือตอนฟังตกใจมากนะ คือมีความสุขมากที่แบบได้ทำเพื่อผู้คนแล้วแบบเด็กบางคนที่บอกว่าอยากฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย แล้วมาฟังเธอแล้วรู้สึกสดชื่นแล้วมีความสุขอยากมีชีวิตต่อไป ซึ่งโอ้โหมันมหัศจรรย์มากอะแต่ก็ไม่อยากให้คิดแค่นั้นเพราะว่าเธอทำเงินได้อีกเยอะ แล้วก็เธอสปอนเซอร์เขาเยอะมาก ข้อนี้นะคะอยากให้ฟังเลยว่าเทคนิคของแต่ละท่านเนี่ยเป็นอย่างไร เอามาให้สามแบบสามช่องที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้าโอจะเป็นคนสัมภาษณ์แต่ละหัวข้อให้นะคะ ใครมีคำถามก็เตรียมไว้ตอนท้าย รอบนี้จะให้สักแค่
ครับผม อ่าด้านซ้ายสุดที่บอกว่าสุภาพที่สุดนะครับ ช่องช่องอะไรแล้วตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วครับ
ช่องคลาสสิกนู้นะครับ ตอนนี้ผู้ติดตาม สองแสนเจ็ดหมื่น คนครับ
โอ้ยเป็นช่องเกี่ยวกับอะไรครับตอนนี้
ก็เป็นช่องเกี่ยวกับ entertainment นะครับ ก็คือไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ ถ้าเครียดหรือว่าเป็นอะไรหรือว่าไม่มีอะไรทำนะเข้ามาดูช่องผมครับ
คิดว่าหัวใจสำคัญที่ทำให้เราช่องเราเติบโตได้อย่างรวดเร็วนี่คืออะไรครับผม
ก็คิดว่าเป็นที่คอนเทนต์ครับ
คือช่องเนี้ยใครใครไม่ได้ดูนะครับคลาสสิกหนูจะเป็นช่องที่แบบว่าทำอะไรจะเล่นใหญ่เล่นสุดเล่นใหญ่เล่นโตมาก เดี๋ยวขอให้แนะนำคลิปนิดหนึ่งว่าคลิปที่แบบว่าพลิกช่องเราเลยเป็นช่องแบบดังข้ามคืนเลยคืออะไรเอ่ย
คลิปแรกเลยนะ ตอนนั้นมีผู้ติดตามอยู่ยังไม่ถึง ห้าพัน คนนะครับ ก็ตอนนั้น อ่า แม่ อ่า เป็นช่วงสงกรานต์พอดี แล้วแม่อายเนี่ยแนะนำว่าให้รีบเอาปืนฉีดน้ำมารีวิว แล้วผมบอกว่าอันเดียวพอไหม แม่อายบอกไม่พอ ไปเอามาอีก ผมก็ไปหามา เจ็ดแปด อัน ก็มารีวิวครับ ก็พอเด็กๆเขาเห็น เจ็ดแปด อันเขาก็ชอบ แล้วก็ตอนนั้นรีวิวเฉยๆเลยนะครับ ก็มาแกะถุงให้ดู ปรากฏว่าคลิปก็ไปถึงแบบหลายๆหมื่นวิวครับ ตอนนั้นถ้าคนติดตามแค่หลักพันจะไปหมื่นวิวมันก็ ก็ยากนะครับ ก็เป็นคลิปแรกตอนนั้น
เห็นไหมครับนี่เมษามีอยู่ไม่ถึงห้าพันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สิ้นปีจะสามแสนแล้วนะครับ แล้วก็คลิปที่แบบว่าโด่งดังสุดที่แบบว่าออกข่าวทุกสำนักเลยนะครับ
อ๋อ ตอนนั้นเป็นคลิปให้อาหารลิงนะครับ หลายคนจะรู้จักผมจากคลิปนั้นเลยนะครับ
ใครได้ดูมั้งเอ่ยใครได้ดูมั้งเอ่ยให้อาหารลิง
ตอนนั้น ดูดูอยู่
ลิงวิ่งตามกันแบบหืม
ดูดู
ตอนนั้นมี sub เยอะไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่ถึงแสนครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะหกเจ็ดหมื่นครับ
แล้วตอนนั้นคิดไอเดียอะไรมาถึงไปไปทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ
เอ่อจริงๆผมชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วครับ แล้วก็แถวนั้นใกล้บ้าน แล้วก็จริงๆคลิปคือแม่อายเขาจะบอกว่า ให้แล้วแม่อายกับนาโอนั่นแหละเราให้เล่นใหญ่ไว้ก่อน แล้วก็แปลกใหม่ใหญ่ดังของแม่อายเนี่ย ผมก็เลยเอาอ่าซื้อขนมคือที่ที่ที่วัดอ่ะเขาจะมีขนมขายอยู่แล้ว แต่มันถุงแค่แบบเล็กนิดเดียวไง คราวนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยเราเคยเห็นถุงใหญ่ๆที่มันอยู่ร้านขายส่งนี่ว่าเราลองเอาถุงใหญ่ไปเลย แต่ว่าปกติแล้วผมทำคลิปก็ไม่เคยที่จะวิวพุ่งขนาดนั้นมาก่อนแล้วคือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล้านวิวนะครับ ปกติเคยทำได้สูงสุดตอนนั้นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะหนึ่งแสนวิว ถือว่าสุดยอดแล้ว แล้วพอปล่อยคลิปนั้นไปก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงล้านวิว แล้วก็พอผ่านไปยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือข่าวเกือบทุกสำนักออกหมดเลยครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็สองวันสองล้านวิว
แล้วเป็นช่วงที่ผู้ติดตามพุ่งขึ้นสูงมากด้วยใช่ไหมครับช่วงนั้น
ใช่ครับ ก็ขึ้นจากเจ็ดแปดหมื่นอ่าช่วงอาทิตย์นั้นก็ขยับมาที่แสนห้าเลยครับ
ใครจะบอกว่า sub ขึ้นยากนะครับนี่คือเจ็ดแปดหมื่นอาทิตย์ขึ้นมาแสนห้าแปลว่าอาทิตย์หนึ่งขึ้นมาเจ็ดแปดหมื่น
ใช่ครับ ช่วงอ่าแล้วก็ช่วงเดือนนั้น รู้สึกว่าเดือนที่ปล่อยคลิปนี้ไป แล้วก็มีปล่อยคลิป คือพอเรามีคลิปที่มันพีคแล้วอะพอเราทำคลิปอะไรคนก็อยากดูแล้วครับ ช่วงเดือนนั้นก็มีซับขึ้นมาเจ็ดหมื่นคนภายในเดือนเดียวครับ
คือจะบอกว่าพี่นุเนี่ยก่อนจะมาทำช่องนี้เคยทำหลายช่องช่องรีวิวอาจจะไม่เห็นหน้านะครับอยากจะให้ฝากถึงเพื่อนๆหน่อยที่ว่าอาจจะทำที่ไม่เห็นหน้าแล้วทำยังไงคิดยังไงที่ออกมามีตัวตนแล้วมันดียังไงครับ
อ๋อคือที่ผมโดนปิดไปใช่ไหม
ครับ
แล้วคราวนี้คือตอนแรกผมทำคลิปไม่เห็นหน้านะครับ แล้วก็อ่าทำช่องต่างประเทศแล้วคราวนี้รายได้มันดีครับ ก็ทำอยู่แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะผมเอ่อกฎของ YouTube มันเยอะมากแล้วละเอียดมาก เราบางทีเราไม่รู้ว่าโดนปิดเพราะอะไรครับ พอโดนปิดไปเนี่ย ตอนนั้นน่ะผมมั่นใจว่าช่องเนี้ยมันสร้างรายได้ผมมั่นคงแล้ว แต่มันไม่เห็นหน้า แล้วพอมันโดนปิดไปอ่ะเราเท่ากับศูนย์เลยครับ ไม่มีใครจำเราได้ไม่มีใครรู้จักเรา
คือช่องดังมากดีมากคนตามเยอะมากแต่ไม่เห็นหน้าไงครับ
อ่า
เวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเขาก็จำไม่ได้ว่าของใครเป็นใครใช่ไหมครับ
ครับผมก็เลยมาคิดใหม่ แล้วก็อ่าจริงๆแล้วผมก็พอตอนนั้นนะมันก็รู้สึกแย่มากครับ แล้วก็มาเริ่มทำคลิปที่เปิดหน้า แต่ตอนนั้นบอกว่าผมเป็นคนขี้อายมาก แล้วก็ค่อยๆทำแล้วก็มาเจอนะโอ มาเจอคือตอนนั้นนะผมยังเคยแชทแต่ว่าทำช่องแล้วก็ไม่เคยให้ใครดูเลย เพราะว่าเราคิดว่าเรายังทำไม่ดี ตั้งใจว่าจะทำให้ได้ห้าสิบคลิปเราจะส่งช่องให้แม่อายดู แต่นาโอมาเจอก่อน แล้วก็มาเม้นตอนนั้นจำได้ว่านาโอมีสองแสนกว่า มันรู้สึกแบบเฮ้ยช่องสองแสนมาคอมเมนต์ให้เรามันมีพลัง เราก็เลยผมก็เลยแบบไปดูช่อง First Click เยอะมากแล้วก็แบบ ทำไมเขาทำอะไรง่ายๆแล้วทำไมคนดูเยอะจัง เราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้ก็เลยลองทำอะไร ที่แบบว่า ลงแล้วก็เปิดหน้าแบบมั่นใจขึ้นมาครับแล้วก็ พอทำขึ้นมาคราวนี้เราก็เริ่มแบบนาโอเขาแบบเอ๊ะทำไมเขาชื่อนาโออะ
เออ
เออทำไมเขาชื่อนาโอ
เออสงสัยเหมือนกัน
แล้ว คือเขาแทนไงแล้วคราวนี้เฮ้ยคนอื่นก็เรียกเขานาโอหมดเลยอะอ๋อคือเขามีตัวตนไงเขาคือนาโอใครก็เรียกนาโอผมเลยบอกเอ้ยเราต้องเป็นพี่นุแล้วล่ะผมก็เลยแบบ
นะฮะ
เดี๋ยวขอถามคุณวิทย์เรื่องเรื่องช่องเกี่ยวกับสาระหรือวิชาการหน่อยครับอยากจะให้คำแนะนำเพื่อนๆหน่อยว่ามันทำทำเงินได้จริงๆไหมนะครับแล้วมัน่ทำได้จริงๆไหม
อา เอาเอาอย่างนี้นะผมผมจะขอพูดตรงๆว่ารายได้ในแต่ละผมอ่ารายได้ในแต่ละเดือนของผมเนี่ยถ้าเทียบกับหลายๆคนในห้องนี้ผมเชื่อว่าผมอาจจะได้ไม่เท่าหรอก หลายๆคนในห้องนี้หาเงินเก่งกว่าผมเยอะแต่ณปัจจุบันนี้รายได้ของมันเนี่ยเดือนละแสนกว่าบาทผมว่าผมว่าโอเคนะ ไม่รวมจากรายได้ฟรีแลนซ์ไม่รวมจากรายได้ทางอื่นเฮ้ยผมถือว่าผมโอผมโอในที่นี้คือมันก็ตอบโจทย์เพราะเดือนหนึ่งผมใช้ตังค์ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท สี่หมื่นกว่าบาทนี่คือแบบผมก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรมากก็ซื้อความสุขให้กับตัวเองบ้างที่เหลือมันก็คือเงินเหลือพอเงินเหลือเรามีเงินออมเราก็รู้สึกว่าเวเนี่ยมันก็ตอบโจทย์เรา นะฮะแต่ว่าอย่างช่องผมเนี่ยคือเรา คือผมไม่เคยรู้ว่าช่องสายความรู้มันจะมีอ่ามันจะมีสปอนเซอร์เข้าได้ยังไงเพราะว่ามันมันแบบยอดวิวก็น้อย ยอดแบบแฟนต้าเป๊ปซี่เอฟอะไรอย่างนี้จะมาสนับสนุนช่องเราเหรอก็คงไม่ใช่แต่กลายไปว่าทำไปทำมามหาลัยเข้าคุณวิทย์ครับช่องของคุณเป็นช่องให้ความรู้มหาลัยเราเห็นว่ายุคสมัยนี้เด็กเนี่ยเขาไม่ต้องการการเรียนรู้แบบเก่าอีกต่อไปแล้ว เด็กสมัยนี้เขามีความเป็นตัวของตัวเองดูสิใส่ชุดสไปเดอร์แมนวิ่งเข้าห้องผ่านวิทยากรไปเฉยเป็นตัวของตัวเองมากไม่สนใจพวกเราเลย
สองหมื่นห้าไม่อายบอก
สองหมื่นห้าพัน นี่คือแบบระดับที่แบบช่องยังไม่ต้องถึงแสน sub นะ
อ่า
อย่างตอนนั้นนะผมเรียกไปเท่าไหร่ผมจำไม่ได้เรียกไปเท่าไหร่นะ เอาว่าเบ็ดเสร็จหมดโปรเจกต์นั้นผมได้มาสองแสนกว่าบาทภายในประมาณสองสัปดาห์
เจ๋งไหมครับกับการทำ YouTube สายความรู้
แต่ว่าสายความรู้ถามว่าทำยากไหมแม่งทำยากมาก ถึงแม้จะไม่มีคนทำแต่ว่าทำยากมากเพราะว่าความรู้อย่างที่เราเห็นอยู่ครับว่าถ้าทำใน YouTube ประชากรส่วนใหญ่ใน YouTube มันคือเด็ก เพราะฉะนั้นเด็กจะมาสนใจสายความรู้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากเราจะต้องทำความรู้ให้มันแบบให้มันแบบย่อยง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้
ให้มันย่อยง่ายครับ มันต้องคนเก่งนะถึงจะทำความรู้ให้ย่อยง่ายนะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่พูดจริงๆผมผมดูบ่อย
เนี่ยเมียไม่ชมพิธีกรชมแทนเห็นไหม
ชม ชมทุกอย่างแหละ แต่ไม่รู้สึกหรือเปล่า
<laughs> อ่ะอันนี้ก็ขออันนี้ของของผมเนี่ยก็คือขอพอแค่นี้ดีกว่าให้เมียบ้างเพราะว่าคมมากอ่ะทีนี้ถ้าวันนี้สมมติวันนี้มาเนี่ยแล้วคนแบบอาจจะแบบเฮ้ยตื่นเต้นเห็นทำตังค์ได้หลักแสนต่อเดือนอะไรเงี้ยแล้วกลับไปคุณไม่ได้ทำก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เสียหายนะครับมันอาจจะไม่ใช่เป็นจริตดีด้วยซ้ำที่เรามารู้เฮ้ยเอเวเนี่ยไม่ใช่จริตเราเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากับมันการหางานที่ใช่เนี่ยมันสำคัญเพราะงานที่ใช่จะทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วแบบ ทำได้โดยที่เราไม่ต้องสั่ง อย่างของเมียผมเนี่ยผมเห็นการทำงานของเขาตลอดเวลาตีสามตีสี่แต่งหน้าเสร็จปุ๊บ ล้างหน้าแต่งคลิปต่อไปบางทีวันบางวันเนี้ยทำสามสี่คลิป โดยที่ไม่ต้องบังคับเลย
เรารู้สึกว่าเขาชอบชอบจริงๆเพราะว่าถ้าฟังคุณแพมจะได้ยินว่าคุณแพมจะจำยอดไม่ได้จำ sub ไม่ได้ แต่คุณจำคุณแพมจะพูดเรื่องคอมเมนต์เยอะมาก รู้สึกมีความสุขกับคนที่เข้ามาสื่อสารเข้ามาคุยด้วย เขาไม่ได้สนแบบตัวเลขอะไรพวกนั้นเลย บางคนทำ YouTube อาจจะดูตัวเลขเยอะมาก
มากกว่าว่า way เนี่ยคือ way ที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติว่ามันใช่ ไม่ต้อง ห้าสิบ คลิปแรกหรอกครับ ห้าร้อย คลิปคุณก็ทำไหว แต่ตอนนี้ผมไม่ไหว <laughs> เพราะว่าเพราะว่าทำคลิปคลิปสตาร์ทยูเอตอนนี้มี สองร้อย กว่า คลิปของเมย์จะ สองร้อย กว่ารวมกันก็เกือบจะ ห้าร้อย แล้ว อีกช่องหนึ่งมีอ่าสองร้อย กว่าคลิปเหมือนกัน เฮ้ย รวมกันผมก็ หกเจ็ดร้อย คลิปแล้ว ถ้ารวม สาม ช่องเข้าด้วยกันนะฮะ แล้วตอนนี้พยายามปั้นช่องที่ สี่ อยู่ เพราะว่า ตอนที่เจอแม่อายเนี่ย ก่อนเจอแม่อายเนี่ย ผมตั้งเป้าหมายง่ายมาก เราอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูก เราอยากจะได้ iPhone เอส อี ผ่อนเดือนละ สองพัน ถ้าเราทำงานฟรีแลนซ์แล้วเราเอาเงินจากฟรีแลนซ์ไปผ่อน เราเอาเวลาแลกเงิน ผิดหลักพ่อรวยสอนลูก เราทำคลิปวิดีโอแล้วให้คลิปวิดีโอเป็นทรัพย์สินดีกว่า